สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในแอป Star Coin นะ คลิปนี้เราจะมาทำการเล่นแอปหาเงินเข้า True Money Wallet กัน โดยการเปิดทิ้งไว้สำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ เปิดเกมทิ้งไว้นะครับ ก็สามารถรับเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้ว อี พี ที่แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูสำหรับการหาคะแนนผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วแหละนะ วันนี้มาอัปเดตให้นะ ตอนนี้ผมสะสมไปแล้วอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญนะครับ ดูไปประมาณ สิบ นาทีนะ น่าจะประมาณ สิบ นาทีนั่นแหละนะ ก็เยอะพอสมควรโคตรเยอะเลยแหละนะ เห็นไหม คะแนนของเราก็ถือว่าเยอะไปพอสมควรนะ เล่นวันเดียวเองนะ ได้มาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนนะครับ ตัวที่เราได้ทำการเล่นไปนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนกันก่อนนะ สำหรับใครที่จะทำการเล่นการถอนขั้นต่ำใช้คะแนนเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนเองนะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ ถอนได้อยู่ที่ สิบ บาท ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนด้วยซ้ำ ยี่สิบ บาทใช้คะแนนอยู่ที่ สองพันแปดร้อย คะแนน ห้าสิบ บาทใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดพัน คะแนน สองร้อย บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน คะแนน และก็ ห้าสิบ บาทนะครับ ได้รับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เหรียญนะ ทุกคนแลกได้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ตัวที่เราจะทำการเล่นมาใหม่เลยนะ ไม่รู้ว่าใครมีไหมกดมาที่ตรงนี้นะครับ เวลาเล่นนะครับ นี่มาดูหมวดนี้ได้เลยนะ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ หลังจากนั้นมีการอัปเดตกิจกรรมคูณสองนะ นี่ทุกคน คะแนนคูณสองมาแล้วอ่ะทุกคน มาแล้วนะ นี่ผมจะเล่นกิจกรรมเกมนี้นะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วแล้ว มั่วแล้ว มั่วแล้ว มั่วแล้วนะ อ่า นี่กิจกรรมจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สังเกตดูกิจกรรมตรงนี้ เกมนี้นะครับ เขาบอกไว้ว่าถ้าเราเปิดเกมนี้ทิ้งไว้ หนึ่ง นาที เราจะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ คะแนนนะ และถ้าเราเปิดทิ้งไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบแปด คะแนน โคตรเยอะเลย บอกไว้เลย โคตรเยอะเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเราดาวน์โหลดเกมก่อนก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกเกมอื่นก็ได้นะ ไม่ใช่เกมนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนาทีละ แปด เหรียญก็มีนะครับ นาทีละ แปด เหรียญแบบนี้ อ่ะ กดคลิกเข้าไปได้เลย เพื่อจะทำการดาวน์โหลดนะครับ อ่า มีไหม เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยว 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 ทุกคน ทำไมไม่มีอ่ะ แล้วผมจะทำไงอ่ะทุกคน มันจะได้เล่นไหมเนี่ย อ้าว ทำไมเกมนี้มันเด้งออกแล้วอ่ะ มันเด้งออกแล้ว สรุปว่าเราไม่ได้เล่นนะทุกคน สรุปว่าเราไม่ได้เล่นเฉยเลย อ่ะ มันจะมีเกมใหม่ไหม เอาเกมนี้แล้วกันนี่ เอาเกมนี้แล้วกัน ปกติแล้วมันจะดาวน์โหลดได้นะ ตัวนี้ดาวน์โหลดไม่ได้เฉยเลย อ่าไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห นี่นึกว่าจะดาวน์โหลดได้นะ อ่าเอาตัวนี้ละกันนะครับ เอาตัวด้านล่างนะทุกคน ตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะ เกมนี้สะสมอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ อ่า กดคลิกติดตั้งไปก่อนนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่นานนะ อาจจะใช้คะแนนน้อยหน่อย อาจจะได้รับคะแนนน้อยหน่อยนะ ได้อยู่ที่ประมาณ แปด เหรียญนะครับ ต่อนาทีนะ แปด เหรียญต่อนาทีนะ สำหรับตัวนี้ก็ต้องมาลองดูนะครับว่าเราจะได้เยอะไหมนะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับกิจกรรมของเรานั่นเอง อ่ะ กดคลิกเล่นได้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับก็จะเด้งเข้าสู่แอปนี้นะ โอ้โห มาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถเล่นได้ไหม กิจกรรมเกมนี้นะครับ เพียงแค่เปิดทิ้งไว้เท่านั้นนะ ไม่ต้องเล่นนะ เปิดทิ้งไว้เท่านั้นนะ เนี่ยไม่ต้องเล่นตามเขานะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้คะแนนไหม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูก่อนนะครับ สำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะ กดคลิกเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะ กดเข้าไปเหมือนเดิมเลย สังเกตดูทางด้านขวามือของเราตรงนี้นะครับ ทางด้านขวามือของเรานะ คำว่า My App ของเรา กดคลิกเข้าไปเช็คดูนะ ว่าโผล่ขึ้นมาไหม โผล่อยู่นะ นี่จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสักคะแนนเลยนะ ยังไม่มีสักคะแนน ตอนนี้มีอยู่ที่ศูนย์เหรียญนะครับ โผล่ขึ้นมาเรียบร้อย แสดงว่าเพื่อนๆสามารถหาคะแนนได้เรียบร้อยแล้วนะ หาคะแนนได้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็ถือว่าหาคะแนนได้ค่อนข้างที่จะเยอะไปพอสมควร กดคลิกเข้าไปได้เลยเพื่อจะทำการเล่น เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ถ้าเราเปิดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะ ประมาณหนึ่งนาทีนะ มาดูกันดีกว่าเราจะได้อยู่ที่กี่เหรียญกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นนะ ไม่มีเงื่อนไขให้เพื่อนๆทำการเล่นแค่เปิดทิ้งไว้เท่านั้นนะ อ่า หรือใครจะเล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้นะ ได้ไหมทุกคน อ่า ได้ ได้ไหม เฮ้ย ดำน้ำ ดำน้ำ อ่า รับ นี่ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยว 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 เจ้าปลาอยู่ไหนเนี่ย ได้ไหม เจ้าปลา เจ้าปลา นี่ เป็นไงล่ะ อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว นี่จะหนึ่งตัวแหละ โผล่ขึ้นมา เฮ้ย เดินข้ามไปดี ทำไงฮะทุกคน โอ้โห มีคนมารับซื้อ มีคนมารับซื้อ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราหาใหม่ก่อน ได้ไหม เออ เราต้องมาขายของด้วย โอ้โห เงินอย่างเยอะ อ่าได้บ่อปลาเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันดีกว่านะครับว่าคะแนนมันจะโผล่ขึ้นมาไหม เราน่าจะเล่นถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเรียบร้อยแล้วแหละนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคะแนนบวกเพิ่มขึ้นไหม บวกเพิ่มขึ้นอยู่นะ นี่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 บวกเพิ่มมาอยู่ที่ แปด เหรียญนะ ถือว่าไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็เลือกเล่นเกมที่มองว่าคุ้มๆนะอ่าก็บวกเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปตัวเกมเยอะมากๆนะเกมที่เราสามารถเล่นได้นะก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่เฮ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคะแนนก็มีนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่เดี๋ยวคลิปหน้ามาถอนให้เพื่อนๆดูนะว่าจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ไหมสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ